ลึกๆในใจของเขาคนนั้นนะคะ เขาอยากได้คุณเป็นแฟนไหมอ่า ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดพลังงานของเขากันนะคะ คนคนนั้นนะใครก็ตามแต่ที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เราจะไปดูถึงจิตใจของเขากันซิว่าลึกๆในใจเขาเนี่ยอยากจะได้เราเป็นแฟนไหมอ่ะ มีไพ่ทั้งหมดนะคะสี่กองให้เพื่อนๆนะคะให้ทุกๆคนได้เลือกกันอีกเช่นเคยนะคะ เริ่มตั้งแต่นี้นะคะ ทางซ้ายมือสุดเนี่ยนะคะ สีฟ้าเป็นกองที่หนึ่งค่ะ อ่าถัดมาค่ะเป็นกองที่สอง อ่าแล้วก็ถัดมาอีกนะคะ เป็นกองที่สามค่ะ อ่าและสุดท้ายซ้ายมือสุดนะคะ เอ้ยไม่ขวามือสุดนะคะ ขวามือสุดเป็นกองที่สี่ค่ะ อ่าให้ทุกคนนะคะตั้งจิตตั้งเอ่อสมาธิให้ดีๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ส่งพลังงานมายังไพ่ได้เลย อ่าถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะไป อ่ามาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะนี่นะน้องสีฟ้าเนี่ยนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าลึกๆในใจของคนคนนั้นนะคะ ที่อยู่ในใจคุณตอนนี้นะคะ ลึกๆเขาอยากได้เราเป็นแฟนไหมอ่ามาดูกันเลย ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ อันนี้นะคะ แม่หมอต้องขอบอกเลยว่าเขามีมีมีการแอบคิดนะคะ มีการคิดเลยแหละว่าว่าอยากที่จะได้เราเป็นแฟนนะคะ อาจจะมากกว่าแฟนก็ได้อาจจะแบบว่าเป็นเป็นถึงขนาดที่แบบแม่ของลูกอะไรของเขาแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ซึ่งถือว่าก็ค่อนข้างดีนะสำหรับคนกองเนี้ยแต่ว่าเอาจริง ๆนะคะ คือคนคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคุยหลายคนอะไรแบบนี้เนาะอ่าตอนที่คุยกับคุณอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบมีมีมีคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นคือคุณและเขาเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบว่าคุยคุยกันยังสถานะอาจจะไม่ได้จริงจังหรืออะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะเป็นออกแนวเหมือน third party อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันแบบ <coughs> เหมือนกับไม่ได้จริงจังขำๆอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าตัวของเขาเองนะคะ อาจจะแบบมีเอ่อคุยหลายคนยังไม่ได้แบบจริงจังอะไรกับเราเงี้ยแต่ว่าลึกๆในใจเขานะคะเขาค่อนข้างรู้สึกพิเศษกับคุณนะเออพิเศษกับคุณมากมากกว่าใครหลายๆคนแหละที่เขาแบบว่าเคยผ่านๆมาอะไรแบบนี้นะอ่าเพราะว่าเขาอะรู้สึกว่าคุณนะคะเป็นคนที่เอ่อมีมีอะไรดีๆอ่ะเออคุณเป็นคุณเป็นคนที่เหมือนเพียบพร้อมเหมือนดีอ่ะดีดีทุกๆอย่างอะไรแบบนี้เลยนะกว่ากว่าใครทุกๆคนที่เขาเคยอาจจะแบบเคยคุยคุยมาอะไรเงี้ยคืออาจจะดีเกินไปสำหรับเขาก็ได้นะเออบางทีเขาก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะบางบางทีอาจดีเกินไปสำหรับสำหรับกับการที่จะมาเป็นแฟนอะไรกับเขาอะไรแบบนี้เลยก็ได้นะคะ คือเขาอ่ะคือคือเขาคิดว่าถ้าเกิด กับคุณเนี่ยคือมันต้องเป็นอะไรที่ที่เล่นๆไม่ได้เออมันมันจะต้องเป็นอะไรที่จริงจังนั่นแหละเออจริงจังแบบถึงกับขนาดเป็นแบบไปเป็นเออไปสร้างครอบครัวด้วยการเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกอะไรแบบเนี้ยเออมันมันมันจะต้องเป็นในลักษณะความสัมพันธ์ที่มันต้องขนาดนั้นแหละ อ่ะอันนี้ก็เลยต้องขอสรุปเลยนะคะเขามีความแอบคิดค่ะเออมีมีความคิดเหมือนกันนะคะว่าเอออยากได้คุณเป็นแฟนเออมีมีแบบคิดขึ้นมาในหัวแวบๆอะไรเงี้ยเออเขาก็ค่อนข้างรู้สึกพิเศษกับคุณนะคะกว่ากว่าคนอื่นๆละกันที่เขาเคยคบเคยคุยเอออะไรประมาณนี้ละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนกองที่สองเลยค่ะ อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะนี่นะกองนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า อ่าในใจของเขาลึกๆในอยากได้เราเป็นแฟนมาเออมามาดูกันเลย <coughs> อ่าสำหรับคนกองนี้นะคะ อ่าเขาน่าจะยังไม่ได้คิดที่จะอยากได้เราเป็นแฟนนะคะเออคือคือแม่หมอไม่รู้ว่าคุณกับเขาอ่ะมันเวเวเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะมันเหมือนอาจจะแบบดวงชะตาไม่ค่อยที่จะเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยที่จะเข้ากันหรือสมพงกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคือคุณคุณจะสังเกตไหมว่ามัน เอ่อว่าคุณกับเขาเนี่ยชอบมีอะไรบางอย่างที่ที่ชอบหัวเสียใส่กันหรือว่าบางบางครั้งอาจจะมีการทะเลาะกันมีการหงุดหงิดหงุดหงิดใส่กันอะไรแบบนี้เออมันมันมันเคยมีเรื่องอย่างนี้ไหมเออแม่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนจะมีเออมีมีมีในแนวแบบนั้นน่ะเออแล้วคือในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนค่อนข้างว่า คุณคุณและเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ใช่เออที่มันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็คิดว่าถึงถึงต่อไปถ้าถ้าสมมุติพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยมันอาจจะเออมันต้องมีสักวันแหละเออที่ความสัมพันธ์ต้องจบต้องต้องมีการเดินจากกันนะคะเดินเดินจากกันจากความสัมพันธ์อยู่ดีคือเหมือนกับง่ายๆก็คือเหมือนกับยังไงก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเออถ้าสมมุติได้เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเออบางบางทีอะถ้าเกิดเขามีการคิดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาโหแบบนึกภาพไม่ออกเลยถ้าเป็นแฟนกันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยเออ เขาก็เลยเหมือนกับคิดทำนองที่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เอออยู่ด้วยกันไม่ได้แน่เลยเป็นแฟนกันไม่ได้หรอกเออยังไงก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยถ้าอยู่ด้วยกันแล้วตายเป็นแฟนกันแล้วตายอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยต้องขอบอกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้คิดนะคะที่อยากจะได้คุณเป็นแฟนค่ะสำหรับคนกองนี้อ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนละกันเราจะต้องเจอความรักที่ดีอย่างแน่นอนค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนกองที่สามเลยค่ะไป อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะนี่หน้ากองนี้เรามาดูกันเลยลึกๆในใจเขาอยากได้เราเป็นแฟนมาอ่ะมา อ่าสำหรับคนกองนี้นะคะ แม่หมอต้องขอบอกเลยว่าเขาคิดนะคะเขาคิดที่จะอยากได้คุณเป็นแฟนแต่เขาอ่ะ เหมือนมีความรู้สึกที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราอ่ะ คือคือมันจะเป็นไปในทางนั้นได้แล้วเออคุณคุณแบบ คือคุณเข้าใจความรู้สึกของอารมณ์ที่แบบว่าอยากอยากอยากได้เป็นแฟนแต่มันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ไหมคือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณคุณและเขาอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์อะไรที่ค่อนข้างเป็นเพื่อนกันไหมเออระหว่างคุณกับเขาอ่ะแล้วทีเนี้ย <coughs> คุณคุณและเขาอ่ะอาจจะเป็นแบบ อ่าอาจจะแบบเป็นเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรดีๆให้กันมาตลอดเลยแล้วเขาอาจจะมีความคิดที่แบบว่าโอ้ยคงจะเปลี่ยนไปเป็นแฟนไม่ได้หรอกเอออะไรเงี้ยคือคุณคุณอาจจะไม่ได้คิดตรงกับเขาอะไรเงี้ยเออความคิดของเขามันเป็นอาการเหมือนแบบ คืออยากก็อยากได้เป็นแฟนแต่คิดมากอะเออแต่แต่ออกแนวที่แบบว่ามันอุ้ยมันจะเป็นไปได้หรอระหว่างเรากับเธอหรือว่าคือคือคุณกับเขาว่ามันอาจจะมีความแตกต่างอะไรกันในในบางเรื่องด้วยแหละเออในในในเรื่องอะไรบางอย่างที่มีความแตกต่างก็อาจจะเป็นอายุอายุเชื้อชาติการนับถือศาสนาหรือเอ่อนิสัยใจคอการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยคือคือต่างได้หมดเลยค่ะจะเป็นต่างกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออมันจะเป็นมันจะเป็นไปได้เหรอคือเขาก็ค่อนข้างคิดหนักเหมือนกันนะคือคนกองเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงมันมีมันมีอาการของของของความแอบชอบคุณอยู่นะเอออยากแอบชอบคือเหมือนเหมือนอยากลุยในความสัมพันธ์เนี่ยแต่เหมือนไม่กล้าไงไม่รู้อะค่ะเหมือนมีอาการคิดหนักยังไงก็ไม่รู้เหมือนไม่กล้าเออไม่กล้าเหมือนเหมือนคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอเรื่องของเรามันจะไม่มีทางเป็นจริงหรอกนะอะไรประมาณแบบเนี้ยเออคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันไม่กล้าที่จะเลยเลยคำว่าเพื่อนหรือเลยหรือเลยคำว่าความสัมพันธ์ที่คือที่แบบยังไงเขาเรียกว่าอะไร คือเลยเลยไปเป็นในระดับนั้นนะคือเหมือนเขาไม่กล้าไม่กล้าคิดกับคุณขนาดนั้นนะคะเออคือคืออาจจะแบบว่า คือสถานะของคุณแล้วเขามันอาจจะเป็นคนเพื่อคนที่เป็นเพื่อนกันหรือคนรู้จักกันอะไรแบบนี้มาคนที่แบบให้คำปรึกษากันชอบคุยคุยกันอะไรแบบเนี้ยเออแล้วคือในใจเขาเหมือนคิดไปมากกว่านั้นนะแต่เหมือนเขาไม่กล้าที่จะลุยอ่ะเออเหมือนเขาไม่กล้าจะลุยพอจะลุยก็คือเหมือนนิ่งเหมือนมาหยุดคิดก่อนเฮ้ยจะลุยดีไหมอะไรแบบนี้เหมือนลังเลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่าคนกองนี้นะคะเขาค่อนข้างอยากได้คุณเป็นแฟนค่ะแต่เขาไม่กล้าค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนกองที่สี่เลยค่ะ อ่ะมาสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะกองนี้นะนะเรามาดูกันเลยนะคะว่าลึกๆในใจของเขาเนี่ยนะคะอยากจะได้คุณเป็นแฟนไหมโอ้โหสำหรับคนกองนี้นะคะแม่หมอต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยนะคะ อยากได้คุณเป็นแฟนค่ะแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเกินเกินที่เรียกว่าแฟนเนี่ยเออเป็นเป็นอารมณ์ที่แบบอยากสร้างครอบครัวอยากจะอยู่กับคุณไปแบบว่าเออตลอดเลยแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่ด้วยกันไปจนถึงกับขนาดบั้นปลายชีวิตเป็นแบบว่าจนแก่จนเฒ่าอะไรเงี้ยคือแบบคิดจริงจังไปขนาดนั้นเลยมีพลังงานของชาวต่างชาติด้วยนะคะคนกองนี้นะโอ้โหคือคือเขาพร้อมทุ่มเทพร้อมทำเพื่อคุณนะคะพร้อมทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะดีขึ้นคือคนคนกองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่พลังงานดีอ่ะดีดีสุดๆเลยดีที่สุดเลยนะคะเออถ้าคนที่เลือกกองนี้นะคะแม่หมอต้องแบบยินดีด้วยจริงๆนะคะอ่ะก็ต้องขอสรุปเลยว่าเขาเนี่ยนะคะอยากได้คุณเป็นแฟนมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคนกองเนี่ยค่ะ